แกงเห็ดยั่วๆจ้ามาเด้อพู้นน่ะ มากินนำกัน แกงเห็ดยั่วๆจ้ามาเด้อพู้นน่ะ มากินนำกัน มาเด้อจ้า แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้แกงเห็ดนะจ้าใส่หน่อไม้เนาะ ใส่ผักขา ใส่ไข่มดแดง เห็ดเผาะนะจ้าแล้วก็เห็ดน้ำหมากนะจ้าเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดเอ่อ เห็ดหน้างัวรึแม่นหยังเกาะเพิ่นเอิ้นเห็ดน้ำหมาก เห็ด เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้างัว เห็ดหน้าแหล่ หอมห่วยๆเลยจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกัน สดคนละคำนะจ้ะ ยั่วๆจ้า ร้อนๆเลยจ้า มาเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ด ใส่ผักขา ใส่ไข่มดแดง ใส่หน่อไม้ เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้า เห็ดหน้าแหล่ เห็ดน้ำหมาก แล้วก็เห็ดเผาะเนาะจ้า ผักขา แซ่บๆจ้า มาเด้อ เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้า เห็ดหน้าแหล่ หน่อไม้กระป๋องเนาะจ้า เห็ดหน้าแหล่ หน่อไม้ ไข่มดแดง มาเด้อแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อจ้า แกงหน่อไม้จ้า แกง หน่อไม้แกงเห็ดนะจ้าใส่หน่อไม้เนาะ ใส่ผักขา ใส่ไข่มดแดง เห็ดเผาะนะจ้าแล้วก็เห็ดน้ำหมากนะจ้าเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดเอ่อ เห็ดหน้างัวรึแม่นหยังเกาะเพิ่นเอิ้นเห็ดน้ำหมาก เห็ด เห็ดหน้าแหล่เห็ดหน้างัวเห็ดหน้าแหล่ หอมห่วยๆเลยจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกัน สดคนละคำนะจ้ะ แกงเห็ดยั่วๆจ้า มาเด้อพู้นน่ะ มากินนำกัน แกงเห็ดยั่วๆจ้า มาเด้อพู้นน่ะ มากินนำกัน